สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับพวกเรา U ทู T ตำบลนาสัก อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ ฤดูฝนนะคะเป็นช่วงที่ยุงนะคะ วางไข่มากที่สุดค่ะ ซึ่งยุงเนี่ยค่ะเป็นพาหะของโรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเท้าช้างหรือโรคไข้เลือดออกค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงนะคะ ก็จะมีตะไคร้เราหั่นแล้วนะคะ ตะไคร้หอม ผิวมะกรูด ใบมะกรูด เมนทอล การบูรและถุงสำหรับใส่ส่วนผสมค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ เอาส่วนผสมมารวมกันนะคะ แล้วก็ใส่การบูรกับเมนทอลลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำมาใส่ถุงที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะ ถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงที่พวกเราทำกันค่ะ ค่ะถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงนะคะ สามารถพกติดตัวได้หรือเอาไว้ตรงตำแหน่งที่มียุงเยอะๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา U ทู T ตำบลนาสักก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ